คำขวัญประจำจังหวัดยะลา ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีคำขวัญที่สั้น แต่ลึกซึ้งด้วยความหมายและที่มา ใต้สุดสยาม คำว่า ใต้สุดสยาม หมายถึงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดยะลา ที่ตั้งอยู่บริเวณใต้สุดของประเทศไทย ถือเป็นประตูสู่ดินแดนคาบสมุทรมลายู และเป็นจุดสิ้นสุดของทางหลวงแผ่นดินสายเอเชีย เมืองงามชายแดน คำนี้สื่อถึงความงดงามของเมืองยะลา ทั้งด้านภูมิทัศน์และวัฒนธรรม ยะลาได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองที่มีระเบียบที่สุดในภาคใต้ เพราะการวางผังเมืองเป็นระเบียบ คล้ายกรุงเทพมหานครในอดีต นอกจากนี้ยะลายังเป็นเมืองแห่งความหลากหลายทางศาสนาและชาติพันธุ์ ชาวพุทธ มุสลิม และจีน ที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ เป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันในความแตกต่างอย่างกลมกลืน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ